สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม XobazJr กับเกม Hero Wars นะครับ เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับ ที่มาได้สักพักแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้หยิบมาเล่นนะ ไม่รู้ว่ามานานหรือยังนะ แต่ว่า คือผมก็เพิ่งจะเห็นว่ามันติดชาร์ตคนเล่นเยอะนะครับ ก็เลยลองหยิบมาเล่นดูนะ เดี๋ยวจะเริ่มจากตั้งค่าก่อนแล้วกันว่าเกมนี้มีปรับกราฟิกอะไรบ้างเพิ่มเติมไหมนะ มีการบังคับนะครับ เกมนี้สามารถบังคับตัวละครได้นะครับ ทั่วไปกราฟิกเปิดหมดแล้วด้วยนะครับ สูงสุดนะ น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ มา เดี๋ยวลองเล่นกันสักตาแล้วกันนะครับ โอ้ตัวละครเท่ดี อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะ นี่นะครับ เกมมันจะเป็น turn นะ คือเป็น turn-based นะครับ แต่ว่าเนี่ยเราสามารถบังคับตัวละครได้ แต่ว่าเนี่ยบ้าเห็นวงเหลืองๆป่ะ เราจะไม่สามารถเดินไปไกล ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ คือเราจะต้อง ขยับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นตัวตีไกลเนี่ยยืนห่างๆพวกนี้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ค่อยใส่ skill ไปนะครับ โป่งเรียบร้อยหมัดเดียวจอด เอ้ยนัดเดียวจอด skill นี้เหมือนจะไม่ถึงนะครับ แต่ก็ต้องลองดู ไม่ถึงนะฮะ เหมือนว่าเราจะต้อง จบ turn ไปก่อน เราจะต้องจบ turn ไปก่อนนะ แล้วค่อย เนี่ย ถ้าไปไม่ถึงเราก็ต้องจบ turn ครับ นี่ครับ เราเดินไปถึงแล้วค่อยใช้ skill เรียบร้อยครับ อันนี้คือ wave แรก wave ต่อไปเป็น wave นะครับ wave อะไรล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อย skill ไป โป๊ะ ปล่อยระเบิดครับ skill ภาพปกนี่คล้ายๆกับไอ้นี่เลยอะไอ้ที่ เป็นเรื่องเล่าของนาซีที่จับคนมาทดลองอะ ต่อครับ หมัดเดียวครับ
โอ้ยนะครับโอเคเราใช้ skill ใส่คนนี้
เอ้ย สวยงามครับ สุ่มการ์ดนะครับ ต้องเคลียร์ในเรื่องบทที่1ก่อนเหรอ โอ้โห เสียดายครับ แล้วมันจะ โอ้โห ต้องเคลียร์ทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย น่าจะไม่เยอะครับ เนื้อเรื่องข้ามเลยนะ ไม่อยากรู้นะ แต่ว่าเนื้อเรื่องน่าจะพอเข้มข้นนะครับ เปิดเรื่องมาน่าสนใจนะ น่าติดตามพอสมควรนะครับ สามารถกด auto ได้ด้วยนะเนี่ย กดปุ่มตัว A เห็นปะ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้บอทมันเล่นนะครับ คือผมชอบนะแบบเนี้ย เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเล่นหลายเกมนะครับ 7 บาปนะครับ LINE Rangers เนี่ยหลักเลย แล้วก็ มีเกมอื่นอีกนะครับ ที่ผมก็มีเล่นบ้างนะ โอเคครับผมก็ไปนั่งเล่นมาแล้วนะครับ บทที่1นะ ก็มาสุ่มการ์ดกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มของ ฟรีนะ มา ดูครับว่าเราจะได้ตัวดีๆหรือเปล่านะ ก็คงต้องได้แหละ เพราะว่ามันน่าจะไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะครับ โอ้โหสีทองมาอย่างนี้ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าต้องเป็นสีอะไรถึงจะดวงดีนะ อันนี้คือ ฟึบ ดูอลังการดีเนาะ ตัวอะไรอะ SSR นะครับ อันนี้เป็น ulti เหรอ skill ultimate หรือเปล่า เพราะว่าคล้ายๆคลับคลาเหมือนจะใช่ ปึ๊บ ตัวละครแน่ๆเลยวะนี่ครับ โอ้โห เท่ว่ะ อุ้ย เท่เท่ นะครับ ก่อนจะจากกันไปขอพูดถึงกิจกรรมกันหน่อยละกันนะครับ กิจกรรมนะครับ มีแจกตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวละครธรรมดานะครับ เป็นตัวละคร สัญชาติคนไทยนั่นเองนะครับ มีชื่อว่ามาริสานั่นเองนะ ค่อนข้างน่ารักนะครับ มีแฟชั่น นิดๆหน่อยๆนะครับ ปนกับความเป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ ค่อนข้างน่ารักนะ สะสมกันได้นะครับ ล็อกอิน 7 วันก็จะได้รับมาริสาไปครอบครองนั่นเองนะ งั้นก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม